สวัสดีค่ะผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็เจอกันคลิปแรกนะคะครูขอแนะนำตัวก่อนนะคะครูชื่อครู Nattana นะคะนามสกุลปิวิทะเรียกว่าครูพี่โมก็ได้นะคะครูพี่โมก็จะสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะระดับชั้นอนุบาล2นะคะวันนี้นะคะครูโมก็จะพาเด็กๆนะคะมาเรียนในเรื่องของการเกิดรุ้งกินน้ำนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ค่ะจุดประสงค์ในการเรียนรู้นะคะ1นะคะนักเรียนบอกสีของรุ้งกินน้ำได้นะคะข้อที่2นักเรียนสามารถบอกเวลาของการเกิดรุ้งกินน้ำได้นะคะค่ะเดี๋ยวเรามาฟังเพลงการเกิดรุ้งกินน้ำกันเลยนะคะเดี๋ยวเรารับฟังไปพร้อมๆกันเลยเย้
กินน้ำนั้นมีเจ็ดสีจะเกิดเมื่อมีหลังฝนตก อยากรู้พูดตามสิจ๊ะ อยากรู้พูดตามสิจ๊ะม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง รุ้งกินน้ำนั้นมีเจ็ดสีจะเกิดเมื่อมีหลังฝนตก อยากรู้พูดตามสิจ๊ะ อยากรู้พูดตามสิจ๊ะม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง
ค่ะ สำหรับเมื่อกี้นะคะเราก็ได้รับฟังเพลงในเรื่องของการเกิดรุ้งกินน้ำกันแล้วนะคะค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะคะว่ารุ้งกินน้ำเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะค่ะจากเพลงเขาบอกแล้วว่ารุ้งกินน้ำเกิดขึ้นหลังฝนตกใหม่ๆใช่ไหมคะขณะที่ฝนตกใหม่ๆเนี่ยมันจะมีละอองน้ำเนี่ยที่ยังหลงเหลืออยู่คราวนี้ละอองน้ำนะคะมันได้ไปกระทบกับแสง นะคะ กระทบกับแสงและแสงของพระอาทิตย์ใช่ไหมคะทำให้เกิดการหักเหนะคะ กลายเป็น แถบรุ้งทั้ง7สีนั่นเองนะคะโดยแถบรุ้ง7สีเนี่ยนะคะก็ได้แก่สีอะไรบ้างเอ่ยเด็กๆสีม่วงสีครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงนั่นเองนะคะโดยการเกิดรุ้งกินน้ำนะคะเด็กๆจำไว้เลยทิศทางของมันจะเกิดตรงข้ามกับพระอาทิตย์เสมอนะคะ ค่ะในเรื่องของการเกิดรุ้งกินน้ำครูก็จบเนื้อหาเพียงแค่นี้นะคะฝากการบ้านนิดนึงนะคะให้เด็กๆนะคะลากเส้นตามรอยปะแล้วระบายสีให้สวยงามนะคะของเรื่องรุ้งกินน้ำนะคะในหนังสือนักคิดวิทยาศาสตร์หน้าที่10นะคะช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพให้ดีนะคะเด็กๆหมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะถ้าไม่จำเป็นก็อย่าออกไปไหนคะดูแลสุขภาพด้วยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ครูโมขอจบเนื้อหาเพียงแค่นี้นะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ